สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ และแฟนคลับที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับคุณชายสวัสดีก่อนเอากินน้ำก่อนให้กินน้ำก่อน กินน้ำในองค์นี่มั้งนี่เออ เออกินน้ำเออ กินน้ำหลายแท้ไม่ใช่ กินน้ำเออ กินน้ำเป็นตาแสบแท้ชายเออ ตัวอ้วนกลมตุ๊บเลย <coughs> ดูตัวอ้วนกลมตุ๊บเลย อ่า ตัวอ้วนกลมตึกเลยนี่ดูชายถุงทอง โอ้ กินกันตัวกลมเลยครับ โอ้กินน้ำข้างใช่ ถุงทอง อือ ถุงทองกินน้ำแซ่บแท้ ฟังโอ้ยลืมบอกให้ไปซื้อไฟซ่า เอาไฟซ่าเฮาสะก็ได้ตัว ไฟซ่าเฮาสะก็ได้ตัวหาเฮาหาย เออปานวีดอาบน้ำให้ ตักขันมาอาบให้อย่างดีเลย เออเออให้ชาย เออ เออเย็นเย็นเย็น เย็นแท้ถุงทองบอกว่าเย็นดีแด้ฟันดีเลย ถุงทองบอกว่าเย็นดี ถ้าไปสามเด้อเหาเยอะมากเลยครับผม เหาเยอะมากเลย ยังไม่ได้เข้าเซเว่นเลยจะไปซื้อไอ้ยา สะฆ่าเหามาให้หน่อย ถุงทองน้อยเนี่ย ป่านนี้ก็ไปเอามาอาบน้ำแล้วเนอะ เออกินน้ำนี่กินโดนอะไรกินเล่นกินหัว เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว เป่าโอ่งเลยถุงทองฮ้อนเด้ หน้าหนาวเสือฮ้อน <laughs> ถุงทอง หน้าหนาวแต่ฮ้อนว่าถุงทองนี่
แหมออกว่ากินก็ดีไป
เออบ่กินก็ออกพานวิทย์บอก พี่วิทย์บอกให้ว่าบ่กินก็ออกถุงทอง ถุงทองโอ้โหบ่ยอมเลยถุงทอง เดี๋ยวต้องสาดเอาขันน่ะสาดเอาเสียหน่อย หมดน้ำหลวงพ่อเลย <laughs> หมดน้ำหลวงพ่อ เออขันมันสาดสาดเอา <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงไอ เออเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว บรรยากาศนี่ เจ็บคอ ดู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 อ่ะเป่าน้ำมนต์สิเป่าน้ำมนต์สิ ถุงทองน้อย เอ้ยกินน้ำอย่างกินคักกินแน่แต่ถุงทอง เออเดือดร้อน เอาไปสะสะหางเลยวิท หาขาเห่าให้เนี่ยมักไปเลยสะหางเห่าไปเลย สะเห่าไปเลยไปสะอาบเห่าเยอะ อืม เออเอาหางจุ่มน้ำเนี่ย แล้วก็เอาไปสะใส่เลยขาให้มักไว้มักไว้ มักไอ้ ยาสระผมเอา มักยาสระผมไปเลย ไม่ได้ซื้อเพซ่าหมามาให้ที เพซ่าขาครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอฟหมา เอาล่างก่อนล่างหางหางเยอะมากเลยนะครับผมแดงเลย เหาเยอะจนแดงแดงเลย มีแต่เหาเลยตัวแดงๆน่ะไม่มีอะไรเลยน่ะ เอา ไปสะสะเลย ขาเหาเนี่ยบริษัทจังเทีย ยามเช้าเหี่ยวใส่เด้อยามเช้าตื่นขึ้นบ่ต้องเว้ากับไผมันเหี่ยวใส่ขาเหาเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซั่นได้ตามไอ้คนสมัยแต่ก่อน เขาตื่นขึ้นแต่เช้า เขาบ่เว้ากับไผเลยเขาให้มาเว้ามาเหี่ยวใส่เลย อืมให้เหี่ยวใส่เลยยามเช้าเขาบ่ให้เว้า เขาเหี่ยวใส่ มักไว้เลยเออเออนั่นเหาเยอะครับผม เหาเยอะมากเลยในหัวก็ในไอ้หางเลย มักไว้เลยเออ มักไว้เลย อืม ดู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 มันอยากเจ้าแน่ ตีนยันอีก <coughs> ฟานวิทเขาไอ้เออเอาไว้ก่อนมักไว้งั้นแหละมักไว้เลย ยามเช้าเขาให้บ่ต้องเว้าบ่ต้องปากกับไผก็ไอ้ตอนยามเช้ามันเหี่ยวใส่เลย ไอ้พวกเห็บพวกเขามันสิตายเหี่ยวใส่ขนหางนั่น ตำราเขามาจะสั่นได้ตำราเขา เนาะถุงทอง
แม่ไม่กดมัน
ถุงทอง <laughs> ถุงทองมานี่สระผม สระผมแล้วถุงทอง <laughs> เออถุงทอง ถุงทอง อืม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 ถุงทอง อืมเออ เออเออ ปานนี้คือคัดคักแท้ มันนี่คือคัดคักแท้ ภาษาคัดตัวคัดแท้ถุงทอง น้ำก็ไม่ค่อยดี คัดถุงทองหักแท้เนาะถุงทอง เออเออ มักไว้ให้เหามันตาย เออ มักไว้เลยถุงทอง ถุงทองมามาเล่นน้ำต่อเร็ว เล่นโอ่งแล้วล่ะแล้วถุงทอง ถุงทอง เออ หอมใช่เนาะ หอมไฟซ่าใช่เนาะถุงทอง เออเออเออ หอมแต่ไฟซ่าเลยถุงทองเออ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  เออเล่นน้ำเลยตักอีกตักอีกแล้ว ตักเร็วตักเร็ว เออตักเข้าปากว่ะทีนี้ <coughs> เอา ล้างโลดคนก็ล้างคนโลด คนก็อาบช้างก็อาบ เออถุงทองก็อาบน้ำ ฟานบินก็อาบน้ำ ถอยแล้วอยากเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำเนาะถุงทอง อะไรอยากเล่นน้ำเนาะล่ะ อะไรก็อยากอาบน้ำน้ำตัวเนาะดู เยอะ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 ถุงทองหน่อย เยอะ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  เอาปล่อยไปนั่นแหละอ่ะปล่อยไปนั่นแหละนี่อาบรดน้ำมัน ถุงทองถอยถุงทองก็อยากอาบน้ำน้ำเนาะ อยากอาบนานๆตัวถุงทองบอก อืม
ถอยไปถอย ออกใช่ไหม
มามาแล้วมา ถุงทองมาเออ มาเฝ้าล้างหางเรื่องล้างหางเรื่อง ไอ้ล้างหางเรื่องไอ้นั่นจิกัดไฟใส่จิกัดได้ ล้างหางมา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 ใช่ถุงทองมาสวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วถุงทองเร็วสวัสดีครับ ครับสวยสวย ครับผมสวัสดีครับแม่แม่ เอ ซี ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับผมสวัสดีครับ